ไม่รู้เหมือนกัน
ครับสวัสดีนะครับกับผมเองนะครับจิตอาสานะครับวันนี้จะมาเป็นประชานะครับประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ของ เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับของโครงการฝึกอาชีพทำเบเกอรี่สำหรับครอบครัวคนพี่ คนพี่ คนพี่ จัดปีอะไร2560 60 64นะครับจัดทำโดยสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศ แห่งประเทศ นะครับ
นึ
ก็
กว่าซันมาเอง
ระหว่างวันที่1ถึงวันที่ เดือน มีนาคมพ.ศ.เท่าไหร่ครับ โอเคเราได้รับสนับสนุนจากกองทุนสูง และพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของคนพิการนะครับอุดไมค์ ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะให้ท่านนายกเรากล่าวเปิดนะครับ
ครับ
กล่าวเปิดเชิญครับปรบมือให้กับท่านนายกหน่อยครับ ทำไมมันอยากมา
เชิญชวนฉันนึกว่าจะกล่าวเปิดขายปลา
น้ำมะพร้าวเหรอ
อาสามาเอง
นึกว่าซันมาเองนะ
กินแล้วลุกขึ้นทั้งคืน
ครับ
พี่น้องเราต้องได้กินอะไรเงี้ยนะ
เอามาพี่น้องมันคงได้กิน ได้กิน ได้กินโอ้โห ขายราคาชิ้นอะไรครับเชฟ
อ้าวขายเท่าไหร่
30 บาทนะครับ
นะครับท่านนายกเชิญครับ
ครับก็ ต้อนรับพวกเรานะครับเข้าสู่ของสมาคมนะครับผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับ เราก็พยายามที่จะมีกิจกรรมต่างๆให้กับพวกเราอยู่ตลอดเวลานะครับพวกเราจะได้ตื่นตัว แล้วก็รวมถึงนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นกิจกรรมนะครับที่ เราได้ไปทำกับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับซึ่งเราได้ส่งไปเรียนนะครับแล้วก็ได้ใบประกาศนียบัตรมา นี้เราก็เลยอยากทำ โครงการนี้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามองเล็งเห็นแล้วเนี่ย ถ้าอาชีพพวกเราเนี่ยนะครับคนพิการเนี่ย ถ้าเราได้คนที่มีฝีมือมีความสามารถระดับประเทศเนี่ยนะครับแล้วเขามีเคล็ดลับวิธีต่างๆเนี่ยเขายินดีที่จะมาเป็นจิตอาสาให้กับเรานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะมียูทูบเบอร์ดังๆนะครับที่จะมาตอนนี้กำลังติดต่อพิมรี่พายอยู่นะครับ
แน่นอนครับ
แล้วก็ ที่สอนดังๆนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากเชิญใครก็ บอกมาได้นะครับ
ครับ
เราก็ยินดีที่จะรับอาสาสมัครแล้วก็เดี๋ยวโครงการนี้จะต่อเนื่องนอกจากจะ เรื่องอาหารไม่พอเราอาจจะมีนะครับเรื่องศิลปะ เรื่องการแสดงเรื่องละครนะครับดนตรี รวมถึงที่กำลังทำต่อจากนี้ไปก็คือนะครับหนังสั้น นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการบูลลี่คนพิการตอนนี้ซึ่งเป็นกำลังกระแสดังนะครับ ซึ่ง ในสังคมภายนอกเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ
หอมนะครับ
แล้วก็เกิด ภายในโรงเรียนหรือบริเวณภายนอกเนี่ยเกิดการรังแกคนพิการเนี่ยนะครับ ก็จะทำหนังสั้นเพื่อรณรงค์นะครับ ให้รู้จักกลุ่มคนพิการทางสติปัญญานะครับ ซึ่งต่อไปเรา อาจจะต้องเดินทางบนรถไฟฟ้าบนรถเมล์ต่างๆ แล้วบุคคลเหล่านี้ไม่เข้าใจเนี่ยนะครับ สังคมจะได้เข้าใจเรามากขึ้น รวมถึงอาชีพที่เราได้เหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็อยากให้พวกเราไปต่อยอดนะครับงั้นวันนี้เนี่ย ก่อนที่พวกเราจะได้อบรมเนี่ยเราก็มีการสัมภาษณ์เบื้องต้นก่อนแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะจะมาเข้าโครงการเนี่ยนะครับ เราไม่อยากให้ มาเข้าโครงการเสร็จแล้วก็กลับไป แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรต่อยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคณะกรรมการนะครับ ติดตามด้วยนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ดีใจมากเลยปทุมบอกว่า เดี๋ยว จะไปขายแล้ว เห็นไหมครับ ได้ผลเลยให้อยากให้เป็นแบบนั้นแหละ นะครับ เพราะว่าอยากให้เป็นอาชีพแล้วก็ให้ลูกเราเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่ ติดสติกเกอร์ก็ยังดีนะครับ หรือช่วยล้างผักนะครับ ช่วยหั่นหรือช่วย กินให้หมดไปก็ได้
ใช่ครับ
<laughs> นะได้หมดแล้วก็อยากให้ลูกเรามีส่วนร่วมแล้วกันแค่นั้นแหละนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอตบมือดัง ๆ ให้กับเชฟนะครับ
ปรบมือดังๆให้กับเชฟนะครับ โอ
ค่ะ
้
เดี๋ยวให้เชฟแนะนำตัวด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่
ว่าชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนนะครับ อายุเท่าไหร่มีครอบครัวหรือยังอะไรเงี้ย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เชิญเลยครับ
โทรไหมนะมีเบอร์โทรติดต่อได้เร็ว
เหรอคะโอ้โห
เชิญ
สวัสดีค่ะชื่อเชฟนานะคะก็อยู่ในวงการเบเกอรี่มาประมาณ20กว่าปีแล้ว
นี่
ก็ทำไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ก็รับออเดอร์
เสียงดัง
แล้วก็ส่งไม่มีหน้าร้านนะคะ
ไม่น่ารัก
ใช่ใช่
ครับ
เชียงใหม่ส่งได้ไหมครับถ้าสั่ง
ก็เป็น ขนมบางอย่างส่งได้ก็คือส่งได้คือบางอย่างอย่างแซนด์วิชเนี่ยส่งไปไม่ได้ไม่ได้เสียระหว่างทางแน่แต่ถ้าเป็นคุกกี้เป็นขนมอะไรที่แบบอบ
ที่ได้ใช่ ครับ
เราก็สามารถส่งได้ ค่ะ
ครับ
ก็ อะไรนะ
เดี๋ยว
แนะนำทรงผมด้วยครับ
อีกนิดนึง
อ๋อค่ะ
ไม่ทราบว่าเชฟนี่มาหนักใจไหมครับมาฝึกกับน้องๆของพวกเราเนี่ยเป็นสติปัญญา
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะน้องๆน่ารักค่ะให้ความร่วมมือดีมากเลย
เหรอแต่ตะกี้ผมเดินมานี้เชฟก็กำลังโอ้โห มุ่งมั่นมากเลยนะและกับผู้ดูแลล่ะครับเป็นไงบ้างครับเขาสนใจเยอะไหม
ค่ะ ก็ดีค่ะดีดีมากเลยค่ะ
เหรอ คาดหวังไว้ว่าเนี่ย เรามาสอนน้องปั๊บเนี่ย
อือฮึ
เขา ไปต่อยอดเนี่ยน่าจะเป็นยังไงบ้างครับ มันง่ายเนาะ
น่าจะได้เพราะว่าอย่างวันนี้ที่สอนไปตั้งแต่เช้าเนี่ยมาลายโกกับแซนด์วิชเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่า
เพราะว่าอธิบายละเอียดแล้วก็ บอกวิธีการปรับว่า ชอบแบบไหนลดอะไรได้อันส่วนผสมไหนลดได้ไม่ได้บอกเขาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ตายตัวเบเกอรี่
ใช่นะครับ ใช่
เราสามารถเปลี่ยนได้ตามความชอบส่วนตัวเลยหรือตามกลุ่มลูกค้าของเราหรือตามงบของเรา
เนาะ
วัสดุพวกนี้มันปรับได้หมดเลยค่ะ
ขนมปังไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องขนมปัง
เอาเป็นขนมปังแบบอื่นก็ได้
สีขาวก็ได้โฮลวีตได้หมดไส้ขนมก็เปลี่ยนได้หมดเลยค่ะไส้ข้างใน
ใช่ เนาะ ผักก็ไม่ต้องเป็นสลัดก็ได้
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
โอ้โหประยุกต์ได้หลายอย่าง
ใช่
นะครับ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยครับครีมพวกเนี้ยครับก็ต้องมีส่วนผสมของ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็ยังปรับได้คือพวกนี้เนี่ยมันรสชาติของความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางทีเราผสมไปแล้วอะคนว่าเปรี้ยวไปหวานไปเราก็เปลี่ยนส่วนผสมได้นิดนึง
แล้วพอเราทำเสร็จสมบูรณ์รับเรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อายุอยู่ถึงกี่ปีครับ
โอ้1 วันเท่านั้นแหละค่ะตายเรียบ
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยสะใจผมมากเลย
<laughs> ตายเรียบ
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวก็หมด
อันนี้ท่านค่ะกำลังมา
ค่ะ
แหมทำปุ๊บหมดปั๊บนะครับ
สัมภาษณ์กัน
ใช่เพราะแซนด์วิชมันเป็นวันต่อวันค่ะ
โอเค
ของสดใหม่ของสดใหม่ค่ะ
เราทำใหม่ๆสดๆนะครับ
ใช่ทำใหม่สด
แครอทนี้เพิ่งเอามาจากสวนเลย
<laughs>
นะครับ แครอทนี่แหละ
ค่ะ
นะครับ
เน้นว่าการทำแซนด์วิชความสะอาดต้องมา
ใช่
แล้วก็พวกไส้กรอกหรือปวดอะไรที่เราจะใช้ทั้งหมดต้องนึ่งก่อนเพื่อยืดอายุในการ
อ๋อนี่ เห็นไหม
ให้ขนมได้อยู่ได้นานขึ้นถ้าเราไม่นึ่งไม่อะไรเนี่ยมาแบบช่องฟิตมาตู้เย็นเงี้ย
หญิงมีอะไรป่ะ
ลงไปเสียง่ายแน่นอน
ฮะ คุยอะไรป่ะ
อ๋อเราคุย
ค่ะ
คุยซะหน่อยก็ได้ไป
นะครับ
ให้หญิงคุยหน่อยเนี่ย
ต่อเลยครับ
อยู่ที่งบ ไส้กรอกเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อมากมันอยู่ที่งบเราว่าเราจะขายชิ้นเท่าไหร่ อ๋ออันนี้ก็คือกลุ่มลูกค้าอีกเหมือนกัน
ราคาอีกอย่างหนึ่ง
มันได้หมดเลยไส้กรอกอะไรก็ได้จะเป็นปูอาจจะเป็น
เอาไม้ใกล้
มีทุนสูงตลาดเราสูงแซลมอนยังได้เลยค่ะคือแบบอยู่ที่เราตลาดเรา ใช่ใช่ แล้วถ้าแบบตัวไหนที่มันเด้งกว่าเราอาจจะหั่นให้บางลงกว่านี้ มันก็จะแบบช่วยความเด้งให้มันน้อยลงได้ texture มันก็จะต่างกัน
แซนด์วิชทะเลก็มีนะซื้อหอยแครงมาครึ่งกิโลลวกให้สุกๆใส่เลย
ชอบไม่สุก
ชอบ
ประยุก
<laughs> ปรับสูตร
ชอบจ้ะ
ต์
เลยค่ะปรับสูตรเลย
งั้น
มอ
ไม่ใช่
ก็แสดง
สชอบจ้ะ
ประยุทธ์นะประยุกต์
ว่า การทำแซนด์วิชในครั้งนี้ใช่ไหมคะเป็นการทำสดใหม่เพื่อสุขภาพแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แซนด์วิช
ใช่
เด็กพิการทางสติปัญญาเราก็ต้องกินของสดใหม่แล้ว
ทะเลก็มีนะ ใช่ไหม
ใช่ถูก
แซนด์วิช
ก็
ต้องค่ะ
กุ้ง
ผักก็ต้องสดอะไรก็ต้องสดถ้าปลอดสารพิษได้ยิ่งดีแล้วก็ผู้ปกครองนะคะชอบอะไรก็มาเติมได้ตอนนี้เราเรียนตามหลักสูตรของวิทยากรนะคะที่แม่นแล้วแต่ว่าเราสามารถไปประยุกต์ได้แต่สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะวิทยากรท่านจะแนะนำสิ่ง
ใช่ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ ค่ะค่ะ อือฮึ
นี่
ต่างๆมากมายตามขั้นตอนที่ท่านมีความสุขแล้วก็
มี
ค่ะ
ยินดีมามอบให้เรานะคะก็อยากจะบอกว่าการทำครั้งนี้นะคะมีความสุขขนาดไหนที่มาได้บอกแล้วก็ได้มาส่งเสริมเพื่อเขาจะใช้ในอนาคตอย่างแท้จริงนะคะ
มีความสุขมากเลยค่ะเป็นคนที่ชอบแบ่งปันแล้วก็ได้ให้ความรู้กับคนที่ด้อยโอกาสได้ มีการตลาดมีการขายอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสิ่งที่ดีดีกว่าได้เงินอีกค่ะ
ขอบคุณมากนะคะค่ะ
อีกท่านหนึ่งท่านหนึ่ง
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรียก
รายงานตัวเลยครับ
เรียกการก็ได้นะคะ
อ่า
อ๋อเชฟการ
ค่ะเป็นเพื่อน
คู่กับเชฟมิ้นหน่องนะครับ
ค่ะยินดีค่ะเป็นเพื่อนคุณนายอยู่แล้วอะค่ะ
แน่นอน
ค่ะเรียนมาด้วยกันของอาจารย์
อ๋อเหรอครับ
เรียนจากยิ่งสั่งมาด้วยกันค่ะ
ยิ่งศักดิ์
โอ้โหเป็นไงบ้างครับวันนี้ลูกบรรยากาศในการผู้เข้าอบรม
ค่ะ โอ้ยดีค่ะน้องๆน่ารักแล้วก็ผู้ปกครองน่ารักค่ะ
เนาะ เนาะ แต่ ฝึกทำเบเกอรี่แซนด์วิชตรงนี้เนี่ยเขาฝึกความอดทนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะเสียบนิดนึง เขาฝึกความอดทน
ค่ะ
ค่ะ
อดทนยังไงรู้ไหมครับกว่าจะเอาขนมปังกว่าจะเอาอะไรทานเนาะทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันก็จะเกิดความคิดในการที่ว่าเอ้ยเชฟบอกว่าอันดับแรกขนมปังวาง
ค่ะ
สองอันนั้นวางนะเริ่มจาก1 2 3 4สุดท้ายสุดรู้ไหมทำอะไรพอทำเสร็จปั๊บ เข้าปากเคี้ยวหมับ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  <laughs> นะครับนี่ก็คือความอดทนในการเรียนทำขนมเบเกอรี่ของกิจกรรมครั้งนี้นะครับจะมีอะไร
ค่ะ ค่ะ
บอกให้กำลังใจไหมว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะขายราคาชิ้นเท่าไหร่
อืมก็อยู่ที่วัตถุดิบอะค่ะ
วัตถุดิบของเรา
ถ้าถึงตลาดเราอยากจะขาย20
นะครับ
บาทเราก็ต้องลดวัตถุดิบลงมา
เนาะ
อย่างเช่นไส้กรอกไม่ต้องใส่ก็ได้
นะครับ
ใส่แค่ปูอัดอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
แล้วแต่เนาะแล้วแต่เราจะใส่เป็นตัวอื่นๆเข้าไป
ค่ะทำไข่ดาวใส่ลงไปก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมใส่ไข่ดาว
แซนด์วิชไข่ดาว
ใช่ค่ะ
มีหลายอย่าง
ค่ะแล้วแต่ไป
มัน
วิธีการคิดของแต่ละบ้านเลยค่ะว่าจะไปปรับเปลี่ยนอะไร
ใช่นะครับ เนาะจะเอาไส้กรอกไปอยู่ฝั่งขวามือผมก็ได้จะอยู่ตรงกลางแล้วแต่เราคิด
ค่ะ
จะเอาอะไรอะรูปหน้าน้องเราแปะด้านข้างกล่องก็ได้แล้วแต่เราคิด
ค่ะ
ใช่ไหมมันมีอะไรอีกมากมายนะครับสามารถทำจากอันละ20กลายเป็นอันละ25มันจะเพิ่มมูลค่าเข้าไปเนาะ ถ้าเรามีริบบิ้นอะไรก็ว่าไปฝากของฝากนะครับเป็นไงบ้างครับแล้ว วันนี้สอนกี่อย่างครับเนี่ย
วันนี้สอนแซนด์วิชค่ะแล้วก็ช่วยกันสอนตอนเช้าที่เป็นมาไหลโก้ค่ะ
เหรอ โอ้ ได้นั่งมั่งหรือยังครับเนี่ย
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ได้ <laughs> เห็นยืนอยู่
สนุกค่ะสนุกมากค่ะ
นะ โอเคนะครับไม่ทราบว่า เดี๋ยวลองถามน้องๆดูก่อนนะ
ค่ะได้เลยได้เลย
ชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นครับลูกชื่ออะไรครับ
คุกครับ
อ๋อ รู้แล้วเป็นไงบ้างครับลูกวันนี้ทำแซนด์วิชกี่อันครับ
อะไรไหม
กี่อันลูก หนึ่ง เอาสองใช่ไหมลูก อ้าวสองอันนะครับอ่ะเดี๋ยวถามน้องอีกคนหนึ่ง ชิ้นนี้ใช่ไหมครับของเราอ่ะ
ไม่ไม่ดี
ชิ้นนี้ใครทำครับ อ๋อเราทำเองโอ้แล้วชิ้นนี้เนี่ยเราจะทานเองหรือให้คุณแม่ทานครับ ทานด้วยกันเห็นไหมแบ่งปัน เฮ้ตอบแบบเห็นไหม ไอ้นี่น้องเขาคิดเองเลยนะ
อืม
มันมีอย่างนี้นะมัน มีคำว่าสุขกับแบ่งปัน
อืม
เนาะ
ใช่
แต่เวลาเรามองแล้วเนี่ยประโยคคำว่าแบ่งปันมันจะกว้างกว่าสุข คือสุขนี่คือมันแค่สุขใจตัวเราเองอะสุขอยู่คนเดียวอะ ถ้าคำว่าแบ่งปันเห็นไหม
อืม
เมื่อกี้ถามว่าแล้วแซนด์วิชตัวเนี้ยจะให้ใครทาน แบ่งกันแบ่งปันกันโอ้ประทับใจเลยอะนะอ่ะมาอีกโต๊ะหนึ่ง ต้นถามเลยนี่เนาะอ่ะมาถามพี่เขาดีกว่า ไหนครับพี่แซนด์วิชของพี่อยู่ไหนครับอันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ใช่ครับ
ทำยากไหม
อ๋อน้องเหรอ
ก็ไม่ยากไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
อืมอืมอ๋อมาจากเชียงใหม่เหรอ
ไม่ยากไม่ค่อยเท่าไหร่อันดับแรกเราเอาอะไรมาวางก่อนครับ นี่อะไรเนี่ยครับ
ไส้กรอกครับ
นี่ครับบอกเอาไส้กรอกวางก่อนอันที่สองหรืออันที่สามก็ถูกต้องนะครับเพราะมันอยู่มันมีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย1
เออ
2 3 3ชั้นเนาะ
ครับ
พี่นายแซนด์วิชแซนด์วิชเอาไหม
อันนี้จะขายราคาเท่าไหร่ดี
ราคา
เอาไหมคะพี่นายเอาไหม เขากิน ขนมอยู่หน้าตะกี้
ห้า
5 บาทได้เลย เดี๋ยวเหมาจัด <laughs> ขาย5 บาทอ่ะอีกคนหนึ่งมาไหนๆก็ถามให้หมดอันไหนของลูกครับ หยิบขึ้นมา ทำเองไหมเอ่ย ทำเองปั๊บเนี่ยอันนี้จะขายราคาเท่าไหร่ดี
ข้างหลัง
1,000 บาท
โอ้โห
โอ้โหเยี่ยมเลย เชฟนี่ทำราคาดีมากเลยนะเนี่ยมาสอนครั้งเนี้ยจาก5 บาทขยับมาเป็นหลายเท่าเลยเป็น 1,000 เลยโอ้โห โอเคนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเนาะโอกาสหน้าคงจะมีอีกเนาะอ๋อ
ค่ะ
ยินดีใช่ไหมครับและดูเชฟดิครับความสูงนี่เท่ากันเลยเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยแน่นะ
ค่ะยินดีค่ะ
อ่ะโอเคก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อผมเดี๋ยวผมก็กลับไปละ
อ้าวคิดว่าอยู่เดือนหนึ่ง